สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ ยี่สิบห้า คู่ค่ะ ชุด ยี่สิบห้า คู่ล่างนะคะ แอดปรับสูตรใหม่นะคะ ทำย้อนหลังนี่มันเข้าทุกงวดเลยนะคะ ทุกคน ปรับสูตรใหม่นะคะ จากสูตรไอ้นี่เอาแบบว่า เจ๋งๆหน่อยนะคะ ดูทิศทางเลขนะคะ เอาไปดูทิศทางเลขอย่าเพิ่งว่ามันเยอะเด้อ เราดูตัวตัดดูอะไรดูตัวชนหลายๆตัวนะคะ ทุกคนมาดูคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ เดี๋ยวทำล่างเสร็จสรุปล่างเสร็จให้ได้น้อยสุดนะคะ ของหลานมานะคะ ของหลานมาลงให้ดูเสร็จเอามาชนกันเสร็จนะคะ เราจะทำบนให้ทันทีเลยนะคะ จะพา เอฟ ซี จับรางวัลที่หนึ่งนะคะ ทุกคน จะพา F เอฟ ซี เอ่อ จับรางวัลที่หนึ่ง <laughs> สามตัวยังไม่ได้จับรางวัลที่หนึ่งเอาเผื่อฟุกนะจ๊ะเนาะเผื่อไป ฮะ รถเขาล่มบ่สู ตกใจหมด ขี่มาดีๆแล้วเครื่องหัวนึงเอาไม่ใช่รถเขาล้มเหรอเธอ หมาเราไล่รถเขาหรือเปล่า เอานี่นะคะทุกคนหลังจากที่ไอ้นี่นะคะเอาดูเป็นทิศทางเลขนะคะ เป็นสูตรปรับใหม่นะคะทำย้อนหลังนะคะ หลายงวดกว่านี้ค่ะก็เข้านะคะ ทุกคนดูเป็นทิศเป็นทางเลขแล้วก็หาตัวจับตัวตัดนะคะ ว่าชนกันไหมอะไรกันไหมนะคะ พอจะมีตัวไหมแล้วก็ตัดให้มันได้น้อยตัวที่สุดนะคะ ให้มันได้น้อยตัวที่สุดนะคะ เอาตัวที่มันจะออกออกมานะคะ ทุกคนไม่ใช่ตัดแล้วมันออก <laughs> ตัดแล้วมันออกนี่แหละบันเทิงค่ะเอดส่วนมากมันตัดแล้วออกใช่ไหมคะ เอานี่แหละค่ะแอดก็ทำให้ดูนะคะสามงวดที่ผ่านมานะคะ เอาปิดไว้ให้มันดูมีอะไรหน่อยนะคะ นี่ปิดไว้ เพราะว่าเขียนไว้แล้วนะคะ เอาให้มาดูพวกนี้ก่อนนะคะ งวดวันที่สิบหกนะคะสิบหกนะคะ ผลหวยออกแปดห้ามันเข้ามาได้ยังไงเนาะไอแมงวันตัวนี้เปิดประตูอันนี้หน้าต่างให้ออกก็ไม่ยอมออก มันออกแปดห้านะคะ ทุกคนถ้าอันนี้ไม่ได้ปักหลักไม่ได้อะไรนะคะ ไม่ไม่ได้ปักหลักหรือไม่ได้อะไรเออไม่ได้ดูปักหลักเลยค่ะลืม อ่าไม่ได้ดูปักหลักตัวเองเลยค่ะลืมค่ะหลายสูตรหลายนะคะ ก็ทำตามไปนี้แหละค่ะ แต่มันออกมาอย่างนี้เนาะแอดก็ทำตามชุดปรับยี่สิบห้าคู่นะคะ เออเดี๋ยวหาตัวมาตัดเนาะมันก็จะได้ตามนี้นะคะแปดห้างวดนี้ก็ได้ศูนย์หกนะคะโอ้น่าจะทำตั้งนานแล้วเนาะงวดล่าสุดได้แปดเจ็ดนะคะไอ้แปดเจ็ดนี่นะคะแอดเอาดับเอาดับมาตัดนะคะ เอาดับมาตัดนี่ก็ตัดออกนะคะ งวดก่อนนี่ที่ว่าดับเนาะอ่าดับศูนย์หลักสิบอะไรก็ว่ากันไปนะคะจำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็เอาสี่ห้าเจ็ดที่ชนกับล้านนะคะ มาตัดนะคะสี่ห้าเจ็ดที่เป็นหลักหน่วยเนาะหลักหน่วยที่ชนกับล้านนะคะ มาตัดมันก็ได้แบบนี้นะคะ อ่า มันได้แบบนี้ มันถึงถึงตัวนี้มันมันจะเป็นศูนย์เจ็ดก็ช่างนะคะ มันอาจจะออกมาเจ็ดศูนย์ก็ได้นะคะ มันอาจจะออกตัวกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ไอ้พวกตัวดับอะค่ะที่เราตัดนะคะ ตัวดับที่แบบว่าหลักสิบมันมันดับหลักเออศูนย์นะนะคะ เราก็ตัดเจ็ดศูนย์ออก แต่ว่ามันอาจออกศูนย์เจ็ดอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ระวังเด้ออันนี้อันนี้ต้องระวังนะคะ อันนี้ต้องต้องเช็คดูกันอีกทีเด้อค่ะ นี่นะคะ มันก็จะเหลือเท่านี้นะคะ เหลือเท่านี้มีตัวไหนน่าตัดออกอีกนะคะ ถ้างวดก่อนนะคะ ถ้าทำตั้งแต่งวดก่อนแล้วเอาพวกนี้มาตัดนะคะ แต่ว่าเรารู้ผลหวยแล้วอะเนาะเราก็พยายามหาตัวตัดแต่ไอ้นี่แหละค่ะ งวดต่อไปนี่แหละค่ะสำคัญนะคะหนึ่งสองมันจะเหลือกี่คู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะคะ เหลือสิบสามคู่นะคะ เราก็มาหาดูว่าตัวไหนชนอะไรยังไงบ้างนะคะ ซึ่งนะคะไม่มีประโยชน์เลย อันนี้แอดนะคะ ทุกคน แอดก็กะว่าจะเทียบไอ้นี่นะคะ เทียบสูตรนะคะ เทียบสูตรทุกคน เทียบสูตรเอ่อสูตรปักหลักทรงปักหลักสิบอะไรก็แล้วแต่จะเทียบให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เอาเราลองเทียบกันดูสิ ไม่มีประโยชน์เลยเพราะมันมีทุกตัวนะคะจักสิตัดแนวใดละบาดนี้แอดก็งงเลยค่ะ <laughs> อ่ะไอไองวดก่อนนะคะ งวดก่อนของแอดมันสามสี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมคะทุกคนสามสี่ห้าหกเจ็ดจะเอามาตัด มีทุกตัวเลยสามสี่ห้าหกเจ็ดจะตัดยังไงเนาะทีนี้แอดก็ว่าเนาะไม่มีประโยชน์เลยนะคะ เอามาดูหลักสิบของเรานะคะ หลักสิบจะใช้หลักสิบตัดบ่ค่ะเอาหลักสิบนะคะ แต่อันนี้มันไม่ได้ปักหลักอะสิ มันก็สามารถมาตัวกลับได้นะคะ เออ บันเทิงเลยทีนี้ <laughs> ทำเองงงเองค่ะ ก็บอกอยู่ แต่ยังว่า เอฟ ซี ยังเก่งกว่าแอดอยู่ค่ะ อ่ะหลักสิบบ่ค่ะ อันนี้ใช่ไหมที่เราให้ดูนี่ฮะโอ้หลักสิบล่างนี่เนาะปักหลักสิบล่างนะคะ นี่หลักสิบล่างนะคะสิบล่างมีงวดก่อนมีหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โอ้ครบทุกตัวเลยค่ะเอาแล้วมันสิตัดแนวใดบาทหกเจ็ดแปด <laughs> มีทุกตัวเลยค่ะทุกคนแล้วมันจะตัดยังไงคะนี่เอามาดูงวดนี้กันดีกว่านะคะ โอ้ยแอดก็งงค่ะงวดนี้ก็ทุกตัวเช่นเดียวกันนะคะแอดอึนมึนงงเลยนะคะ ทุกคนเอานี่นะคะ ทุกคนงวดนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งนะคะหวยสัญจรนะคะ งวดวันที่หนึ่งอ่ามิถุนายนนะคะสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะคะแอดจับได้แบบนี้นะคะ จับได้แบบนี้นะคะ ซึ่งชนกับหลักสิบนะคะสิบนะคะสิบล่างนะคะ โอ้มันปักหลักเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเฮ้ยแสดงว่าอันนี้คนละสูตรกันนะคะ อันนี้ตอนที่แอดทำแอดไม่ได้ดูหลักสิบนะคะ ตอนที่แอดทำสูตรนี้แอดไม่ได้ดูหลักสิบนะคะ ทุกคนแต่มันปักหลักสิบแล้วนะคะนี่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ มันปักหลักสิบแล้วนะคะ คนละสูตรเลยนะคะห่วยโบเมนสีเขาตรงๆบ่ค่ะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ ทุกคนนี่มันปักหลักสิบแล้วเนาะแปดกำลังจะหาหลักสิบมาตัดนะคะ มันปักหลักเรียบร้อยแล้วแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเออมันปักหลักแล้วมันคนละสูตรกันนะคะ แต่ว่า ก็ยังบอกว่าลืมดูหลักสิบนะคะ เอาพอมาดูมันอันเดียวกันเลยเนาะอ่าเรามาดูกันก่อนนะคะ มีคู่ไหนบ้างนะคะแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้านะคะเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้านะคะหวยเบิ่น ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้านะคะหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าซึ่งไม่ติดดับเราเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ติดดับนะคะ ไม่ติดดับอะไรซักดับเลยนะคะ ทุกคนดับของ ทางช่องนะคะ ดับหกนะคะอ่ะหลักสิบล่างหลักดักสิบล่างเราไม่มีนะคะ ถ้ามันปักหลักหลักหลักสิบล่างนะคะนี่ปักหลักไว้แล้วนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะแอดเอาหลักสิบล่างมาดูอ่ะมันปักหลักแล้วนะคะหกนะคะไม่มีนะคะไม่มีสี่นะคะสี่ไม่มีค่ะ ดับสี่หน่วยล่างไม่มีนะคะ ดับสี่หน่วยล่างไม่มีค่ะ อันนี้ไม่มีค่ะไม่มีประโยชน์เลยค่ะ ดับเรานะคะ ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ได้ชุดเต็มเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ นี่เลยค่ะให้ เอฟ ซี ดูเลยค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งไม่มีสี่นะคะ ซึ่งไม่มีสี่ถ้าแอด คิดอะไรไม่ผิดนะคะ แต่ว่าสี่มันก็ติดดับตั้งสองสูตรบนนะคะ คงต้องเบาสี่หรือว่าจะมันจะมาหลักสิบบนคะต้องต้องทำบนดูก่อนเนาะต้องทำบนดูก่อนเพราะว่าสูตรที่ทุกคนบอกว่าเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวของแอดมันเดินบนนะคะ ทุกคนดูสถิติหรือยัง มันเดินบนหมดเลยนะคะ นี่ที่แอดให้สี่เม็ดเดียวอะค่ะ ที่แอดให้สี่เม็ดเดียวทุกคนสายเออนี่นะคะเนี่ยค่ะสถิตินะคะ มันขึ้นบนหมดเลยนะคะ ทุกคนมันยังไม่ลงล่างนะคะ อันนี้เป็นสูตรบนล่างนะคะ แต่ว่า มันยังไม่ลงล่างนะคะแอดก็มั่นใจว่าจะเป็นบนนะคะ แต่ว่าบนนะคะ บนเราดับสี่เกือบจะหมดเลยนะคะ ดับสี่เออเดี๋ยวดูกันนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะติดดับไหมหรือว่ายังไงนะคะ มัน หลักร้อยมันก็ดับสองสี่นะคะ สูตรสูตรเก่านี่แน่นอนค่ะยังไงก็ดับอยู่นะคะ แต่สูตรใหม่นี่ไม่รู้อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะสี่ตัวนี้นะคะ มันดับสี่หน่วยบนแล้วก็ดับสี่หลักร้อยเหลือแค่หลักสิบค่ะ ถ้าสี่มาได้บนนะคะสี่จะเป็นหลักสิบทันทีเลยนะคะ ก็ขอให้มันอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะรีบทำบนดูก่อนนะคะ ว่ามันมีสี่ไหมนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ หลักหน่วยหลักสิบมีสี่ไหมจับคู่บนให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะคะ เพราะว่างวดก่อนนี่เราเราจับคู่บนนะคะ งวดก่อนเราจับคู่บนแล้วมันเข้านะคะ มันเข้าเก้าศูนย์อ่ะเนาะที่ว่าปักหลักนะคะ แต่ว่าอาจจะสลับตำแหน่งกันก็คงต้องกลับอะค่ะ นี่นะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นหลักสิบนะคะ หลักสิบงวดก่อนนี่เป็นหลักสิบกับสูตรล้านนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปะชะดะกันนะคะ แต่ว่าต้องรอสูตรล้านก่อนนะคะ นางบอกว่าเดี๋ยวหนูหนูหนูขอไอ้นี่ก่อนนะ หนูยังไม่ว่างนางบอกนะคะ ก็ต้องขออภัยนะ เออยังว่าแล้วเนาะเขาเลี่ยนเขาอีหยังค่ะ บางทีมัน มันไม่ว่างมาทำไอ้นี่จริง ๆนะคะ กิจกรมกิจกรรมเขานะคะ ทุกคนกิจกรรมนะคะ มัน มันเป็นรุ่นพี่เขาเนาะ กิจกรรมเขานั่นแหละค่ะ มีกิจกรรมเขาเขาเลย ยังยังไม่ว่างเวลาคิดเนาะมันก็ต้องอยากแบบว่านั่งคิดดีๆนะคะ นั่งคิดดีๆทำแบบรีบๆมันก็ไม่ได้นะคะ ทุกคน หวยไซละฮือเราจะให้ดูอันไหนฮือเอ่อบนนะคะ บนเนาะ เนี่ยนะคะ บนนะคะ บนสองตัวบนของเรานะคะ ทุกคน แอดจะให้ดูสองตัวบนนะคะนี่สองตัวบนนะคะนี่สองตัวบนเราต้องดูก่อนนะคะ ว่ามันจะมีสี่ไหมนะคะ เดี๋ยวแอดรีบจับคู่ให้นะคะ อันนี้นี่ตัดออกมาก็เหลือไม่กี่คู่นะคะ ซึ่งมีเก้าศูนย์ด้วยนะคะนี่บนเก้าตัวเดียวนะคะแอดก็ฟันไปที่เก้านะคะ ต้องรู้ก่อนว่าว่าว่าบนจะมีสี่ไหมนะคะแอดยังไม่ได้ทำนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะรีบทำให้นะคะ รีบทำให้มาดูก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าดับชนเด่นเราต้องเลือกเด่นนะคะ ดับชนเด่นเลือกเด่นเนี่ยค่ะสี่มันให้สี่หรือมันจะหลุดคะหรือมันจะยังไงก็พินิจพิจารณากันดูหน่อยค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรีบทำให้ เออสี่มันไม่ได้ค่ะสี่มันไม่มีนะคะ ล่างมันไม่มีสี่ค่ะ แล้วสูตรหลักสิบนะคะ สูตรหลักสิบตอนนี้สูตรหลักสิบกับเอ่อสิบกับอันนี้มันก็ยังไม่มีสี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ต้องรอดูสูตรประกบหรือว่าอะไรเนาะ เออสูตรแอดอาจจะหลุดก็ได้นะคะ สูตรแอดอาจจะหลุดหรือว่ายังไงก็รอพิจารณากันดูนะคะ เดี๋ยวรอสูตรร้านเทียบอีกนะคะ รอหลาย ๆ สูตรมาเทียบค่ะล่างนะคะ ว่ามันจะชนกันไหมนะคะ ว่าจะมีสี่ไหมนะคะ แต่อีสี่ตัวนี้มันมีปัญหาตรงที่แบบว่ามันเข้าบนนะคะ แต่ถ้ามันมาบนใช่ไหมคะสูตรนี้ถ้ามันมาบนมันมันเหลือแค่หลักสิบเนาะหลักสิบบนนะคะนู่นล่างว่ะ แต่ว่าตามสถิติมันมันออกล่างอยู่ได้ปีก่อนนี่มันออกสี่สองล่างนะคะ ก็ต้องรอดูละค่ะเผื่อของแอดหลุดนะคะ เอาเอาไปดูเป็นแนวทางกันค่ะเผื่อชนกับ เอฟ ซี นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ถ้ามาล่างมันมาได้แค่หลักสิบนะคะ หลักสิบเนาะหรือว่าดับแอดจะหลุดบ่มันก็สายแข็งอยู่ด้วยล่ะค่ะดับก็ได้ <sighs> ลองดูค่ะ ทุกคนลองดูพินิจพิจารณากันดูหลาย ๆ อันนะคะ แต่ถ้าเป็นแอดแอดจะเลือกเอาขึ้นบนนะคะ เอ้ยเว้าแล้วก็ฝากเฮ็ดบนให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนค่ะสองคู่บนก่อนเนาะ ไอเดี๋ยวรีบทำแล้วก็ลงคลิปให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะลาลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้แอดก็ทำให้ดูรอรอแนวทางหลักหน่วยของหลานนะคะ รอตัววินของนางนะคะแอดอยากรู้ว่ามันจะมีสีมาไหมนะคะ หรือจะเป็นตัวไหนนะคะ เพราะว่าเราจะรอตัวชนนะคะ รอตัวชนของนางนะคะงวดก่อนนี่ชนสี่ห้าเจ็ดนะคะ มันมาเจ็ดใช่ไหมหลักหน่วยอ่างวดนี้ก็รอหลักหน่วย แต่ว่าหน่วยแอดไม่มีสี่นะคะ นี่รอรอรอนางเอามาชนสูตรนี้ของแอดนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เราเอามาปักหลักสิบนะคะ เอามาประกบสองสองหลักเนาะนี่นะคะ เรามาดูกันว่ามันจะ ชนกันคู่ไหนบ้าง จับคู่ได้ตัวไหนบ้างนะคะ แล้วเราก็มาตัดสูตร ยี่สิบห้า คู่อีกทีนะคะ ช่วยกันนะคะเผื่อได้สักคู่สองคู่เนาะตัดออกมาให้ได้น้อยที่สุดนะคะ เอาตัวที่คิดว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ได้ที่สุด แต่ว่าเลขสูงค่ะทุกคนเลขสูงเลยนะคะ เลขสูงเลยนะคะ ตอนนี้แปดถ้าว่าตัวนี้นะคะ ถ้าว่าตัวชนใช่ไหมคะ มันก็ชนกันอยู่ที่นี่ค่ะ ถ้าจะเอาเป็นตัวชนนะคะ ตอนนี้น่าจับสังเกตก็คือแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ นี่นะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งคือคือสองสูตรนี้ชนกันใช่ไหมคะ อ่าถ้าสองสูตรนี้ชนกันก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ ถ้าเอาหลักสิบนะคะ หลักสิบก็จะเป็นตัวนี้ เพราะว่าหลักสิบมันชนนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งก็จะได้แค่สี่แถวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเอาหลักสิบถ้าหลักสิบเราไม่หลุดนะคะ ถ้าหลักสิบเราไม่หลุดมันก็จะได้สี่แถวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะอ่าน่าจับตามองก็คือสี่แถวนี้นะคะสี่แถวนี้เนาะ อันนี้มันเป็นของสองนะคะ มันเป็นของสองอ่ะสี่แถวนี้นะคะ ตอนนี้น่าจับตามองก่อนนะคะอ่าเผื่อ เอฟ ซี มีตัวตัดนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ โชคดีค่ะ เดี๋ยวมีแนวทางมาและรีบนำลงเสนอเลยนะคะ มาปุ๊บลงปั๊บให้เลยนะคะ นางยังไอ้นี่อยู่นะคะ ถ้ามาแล้วจะรีบลงให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ